สวัสดีตอนเช้า ชาวอเมริกันที่รักและคนทั้งโลก ฉันคือมาร์ติน ลูเธอร์ คิง จูเนียร์ และฉันมีความสุขที่ได้พูดคุยกับมนุษยชาติจากเบื้องหลัง ฉันอยากจะอยู่ที่นี่ด้วยตัวเอง แต่น่าเสียดายที่ชีวิตของฉันจบลงเร็วเกินไปเพราะการลอบสังหาร มีการอ้างว่าเป็นฝีมือของมือปืนเพียงคนเดียว ซึ่งไม่เป็นความจริง เบื้องหลังมีผู้เข้าไปเกี่ยวข้องมากกว่านั้น เพราะฉันทำให้เกิดความไม่สะดวกสำหรับพวกมัน เช่นเดียวกับจอห์น เอฟ เคนเนดี ที่โดนกระทำโดยพวกจิตวิญญาณที่เสื่อมทราม ประธานาธิบดีถูกสังหารก่อนฉัน ห้า ปี ฉันหวังว่าคุณคงเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ กลุ่มคนเดียวกันกับที่สังหารจอห์น เอฟ เคนเนดี เป็นผู้จบชีวิตฉัน มีหนึ่งคนในนั้นเป็นเพื่อนของฉัน ทรยศต่อฉัน และแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับตารางงานของฉัน ให้กลุ่มเชิงลบรู้ เพื่อให้มือปืนรู้ว่าฉันจะไปที่ไหนและเมื่อไหร่ จอห์น เอฟ เคนเนดี และฉันเป็นตัวแทนของแสงสว่าง แล้วเราทั้งคู่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ความเท่าเทียม และสันติภาพทั่วโลก วันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อรวมคุณเข้าด้วยกัน ในการต่อสู้กับความอยุติธรรม และการกดขี่จากวิญญาณเชิงลบ ฉันอยากเตือนคุณว่าพวกเราทุกคนเป็นพี่น้องกัน ภูมิหลังและเชื้อชาติของเราไม่สำคัญ ถึงเวลาแล้วที่ทั้งโลกจะต้องมารวมกันเป็นหนึ่ง และลืมความแตกต่างระหว่างกันทั้งหมด และยืนหยัดร่วมการต่อสู้กับศัตรูเดียวกัน ซึ่งไม่ต้องการให้คุณเป็นอิสระจากการถูกควบคุมและกดขี่อยู่ตลอดเวลา คุณต้องจ่ายราคาเท่าไหร่เพื่อให้ได้อิสรภาพกลับคืนมา หากคุณทุกคนจำได้ ฉันกำลังต่อสู้โดยไม่ใช้ความรุนแรงเพื่อความเท่าเทียมกันของคนอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน เพื่อขจัดความอยุติธรรม เพราะเราทุกคนเป็นพี่น้องกัน ในยุคสมัยของคุณ การต่อสู้ของคุณเกี่ยวกับสิทธิ์ของคุณที่จะเป็นอิสระ เจริญรุ่งเรือง และการมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความฝันที่อยากจะให้พวกคุณทุกคนชนะการต่อสู้กับปีศาจร้าย คุณสามารถทำได้ด้วยการรวมเป็นหนึ่งเดียวกับทุกคน คุณมีความสามารถและความแข็งแกร่งภายในจิตวิญญาณของคุณ ด้วยการปฏิบัติต่อกันด้วยความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน การพักผ่อนในช่วงเวลานี้ไม่สำคัญเมื่อเทียบกับการที่คุณสามารถได้อิสรภาพกลับคืนมา สัปดาห์ที่จะถึงนี้มีความสำคัญ ดังนั้นจงตื่นตัวและใส่ใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัว คุณจะเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นในเวลาต่อมา เพราะตอนนี้ฉันไม่สามารถเปิดเผยทุกอย่างได้ ฉันศรัทธาในชาวอเมริกันและประเทศอื่นๆ ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการเดินทางสู่อิสรภาพ ฉันเชื่ออย่างยิ่งว่าความดีจะเอาชนะความชั่วได้เสมอ คำพูดที่คุ้นเคยของฉันคือ ฉันมีความฝัน ฉันกำลังพูดกับคุณว่า ฉันมีความฝันที่จะเห็นมนุษยชาติทุกคนมีความสุข ใช้ชีวิตอย่างสันติและมั่งคั่ง คุณเท่านั้นที่สามารถสร้างทุกสิ่งที่คุณต้องการ และใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการได้ เพราะทุกสิ่งที่คุณต้องการบรรลุนั้นอยู่ในตัวคุณ ฉันต่อสู้เพื่ออิสรภาพของพี่น้องของฉัน และฉันต่อสู้อยู่ที่นี่เพื่ออิสรภาพของคุณร่วมกันกับคุณ เมื่อเรามารวมกัน เราจะกลายเป็นพลังแห่งแสงสว่างที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ ซึ่งความชั่วร้ายไม่สามารถเอาชนะได้ ในฐานะอดีตบาทหลวงและคุณพ่อลูกสี่ ฉันอยากพูดถึงเรื่องหนึ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่พอใจ รองเท้าซาตาน ผลิตโดยลัทธิเชิงลบ ซึ่งขายในราคา หนึ่งพันสิบแปด ดอลลาร์ และมีเพียง หกร้อยหกสิบหก คู่เท่านั้น มันมีเลือดของมนุษย์หนึ่งหยดอยู่บนพื้นรองเท้า เลือดนั้นมาจากเด็กที่ไร้เดียงสาที่ถูกลัทธิมืดสังเวย นอกจากนี้ใครก็ตามที่สวมรองเท้าเหล่านั้น จิตใจของเขาจะสับสนวุ่นวายและเริ่มบูชาความชั่วร้าย ลัทธิแห่งความมืดได้ใส่ชิปเล็กๆ ที่มองไม่เห็นไว้ในรองเท้า ซึ่งจะควบคุมจิตใจของคุณด้วยรีโมทคอนโทรลจากระยะไกล ทุกอย่างเกี่ยวกับรองเท้าเหล่านี้เป็นตัวแทนของความชั่วอย่างแท้จริง วันเวลาของผู้ที่ทรมานแสดงถึงความอยุติธรรม ความยากจนและความทุกข์ยากหมดลงแล้ว ในขณะที่แสงสว่างจะส่องผ่านความมืด คุณและฉัน มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ มีความฝันเดียวกันที่อยากจะเป็นอิสระ โปรดอย่าลืมว่าเราจะร่วมกันชนะการต่อสู้ครั้งนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพวกคุณทุกคน ขอบคุณ สันติสุขและความรักจงมีแด่คุณ มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez